สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็มีบทกลอนมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ บทกลอนนี้เป็นบทอาขยานบทหลักที่เราจะเรียนในเทอมสองนะคะของนักเรียนสายชั้นป .สี่ นะคะ เป็นบทกลอนเรื่อง ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังอีกทำนองหนึ่งนะคะ เป็นทำนองที่เอาใจวัยรุ่นกันนะคะ ไปลองฟังกันเลยนะคะ
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาฉาน จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่ลำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวี่ยไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีหนักหนารู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับรับร่างหนี ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
ก็มีประมาณนี้นะคะเด็กๆ นักเรียนก็ลองเอาไปฝึกร้องกันดูนะคะ ลองไปฟังคำแปลกันเลยจ้า ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตราบทที่หนึ่งปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาฉาญจะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญเป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ ความหมายคำพูดมีความสำคัญเป็นอันดับแรกคำพูดที่ดีทำให้คนเชื่อถือแสดงถึงความฉลาดหลักแหลมทำให้คนเมตตาคนที่รู้จักใช้คำพูดจะช่วยให้ตนเองไม่ลำบาก ดังสำนวนที่ว่าพูดดีเป็นศรีแก่ตัว ได้ดีเพราะปากได้ยากเพราะคำ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอนเร่งสังวรเวี่ยไว้ใช่ว่าเล่นการคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็นช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน ความหมายการคิดคำนวณมีความสำคัญเป็นลำดับที่สองควรระมัดระวังและเรียนรู้การคำนวณเอาไว้เพื่อที่จะได้รู้เท่าทันผู้อื่น ตรงกับสำนวนที่ว่ามีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไร บทที่สามหนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศเรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผลยามยากแสนแค้นคับไม่อับจนได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ความหมายหนังสือมีความสำคัญเป็นลำดับที่สามเพราะการเรียนเป็นเรื่องสำคัญไม่มีทางจะอับจนสามารถใช้ความรู้ในการหาทรัพย์เลี้ยงชีพได้ ตรงกับสำนวนรู้อะไรไม่สู้รู้วิชาการศึกษาเป็นหนทางสู่อนาคตมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน บทที่สี่ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลกยามวิโยคชีพยับลับร่างหนีที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดีคงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน ความหมายความชั่วความดีที่ยังคงอยู่คู่กับโลก เมื่อคนที่ตายไปแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือ เหลือเพียงความชั่วกับความดีเท่านั้นที่คนจะยกย่องกล่าวขาน ตรงกับสำนวนที่ว่าอันความชั่วความดีไม่มีสูญ เราก็ได้รู้ความหมายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
หนึ่ง ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความทางขวามือไปเติมหน้าคำทางซ้ายมือให้สัมพันธ์กัน มนต์ คำศักดิ์สิทธิ์ คำสำหรับเสกเป่า ตอบฉอฉิ่ง วิโยค การจากไป การพลัดพราก ตอบซอโซ่ สังวร ความระวัง ความป้องกัน ตอบขอไข่ คำพูด แสดงถึงความเฉลียวฉลาดและไหวพริบของแต่ละคน ตอบงองู การเรียน เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพในอนาคต ตอบจอจาน การคำนวณ เป็นคุณสมบัติสำคัญทำให้รู้ทันคน ตอบชอเชอ การทำความดีความชั่ว เป็นสิ่งที่ผู้คนกล่าวขวัญถึงแม้เราจะจากโลกนี้ไปแล้ว ตอบชอช้าง สอง ให้นักเรียนเลือกสำนวนที่กำหนดไปเขียนให้ตรงกับคำประพันธ์ซึ่งมีความหมายสอดคล้องหรือใกล้เคียงกัน มีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไร ถึงตัวตายแต่ชั่วดีไม่มีสูญ พูดดีเป็นศรีแก่ตัว มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน หนึ่ง ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาฉาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ ตรงกับสำนวนพูดดีเป็นศรีแก่ตัว สอง เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอนเร่งสังวรเวี่ยไว้ใช่ว่าเล่นการคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็นช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคนตรงกับสำนวนมีความรู้อยู่กับตัวกลัวอะไร
สาม หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ตรงกับสำนวนมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน สี่ ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับลับร่างหนี ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน ตรงกับสำนวน ถึงตัวตายแต่ชั่วดีไม่มีสูญ
สาม นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับคำกล่าวที่ว่าปากเป็นเอกอธิบายพร้อมแสดงเหตุผลให้ชัดเจน เห็นด้วยเพราะคำพูดสามารถทำให้ผู้ที่ฟังรักหรือเกลียดเราได้
หากเราพูดดีพูดแต่ในสิ่งที่ดีย่อมเป็นที่รักและนับถือ แต่ถ้าเราพูดไม่ดีอาจนำภัยมาสู่ตัวได้ ดังนั้นคำพูดจึงเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง สี่ คนที่มีวิชาความรู้กับคนที่ไม่มีวิชาความรู้จะมีอนาคตแตกต่างกันอย่างไร ให้นักเรียนอธิบายเป็นข้อๆให้เห็นชัดเจน คนที่มีวิชาความรู้ หนึ่ง มีอาชีพการงานที่ดีสามารถเลี้ยงตนได้ ส่วนคนที่ไม่มีวิชาความรู้ หนึ่ง มีอาชีพการงานที่ไม่ดี หรือไม่มีอาชีพที่จะเลี้ยงตนเอง คนที่มีวิชาความรู้ สอง อยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี คนที่ไม่มีวิชาความรู้ สอง อยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ห้า ให้นักเรียนอธิบายข้อคิดจากบทประพันธ์ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้สองข้อ หนึ่ง ข้อคิดคือคำพูดทำให้สบายหรือลำบากได้ นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้คือ พูดในสิ่งที่ดี พูดสิ่งที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น และพูดถูกกาลเทศะ สอง ข้อคิดคือวิชาความรู้เป็นเครื่องมือเลี้ยงตน นำไปใช้ในชีวิตจริงได้คือ ตั้งใจเรียนใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ จะได้นำความรู้ไปประกอบอาชีพในอนาคต แบบทดสอบ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นข้อคิด หรือมีความหมายตรงกับคำประพันธ์ในบทเรียน
สำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย